ทำไมชาวนาถึงนิยมใช้อิเซกิ NT 542 ในการทำนา เขามีลักษณะเฉพาะพิเศษตรงไหนจุดไหนวันนี้จะพาไปชม เครื่องยนต์ 3 สูบ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ แถมมี Turbo Charger มีเซ็นเซอร์อัจฉริยะ ใช้ตัดระบบเครื่องยนต์เมื่อเกิดความร้อนสูง Power Outlet ช่องชาร์จไฟ 12 โวลต์ เบาะสามารถปรับได้เหมือนรถยนต์ แขนยกแบบก้ามปูสามารถยกน้ำหนักได้ที่ปลายตาไก่ 1,000 กิโลกรัม ยางหน้า 8-6 ยางหลัง 13.6-24 หน้ากว้างลุยหล่มได้ดีมาก รัศมีวงเลี้ยวแคบคล่องตัวในการทำงาน ดาวน์เริ่มต้นเพียง 5% แถมฟรีอุปกรณ์ผานพรวน 1 ชิ้นถึง 31 มีนาคมนี้ สนใจติดต่อบ่าวเชียงปอได้ที่ 062-181-4041 เบอร์สำนักงาน 093-359-0908 อิเซกิและแมสซี่เฟอร์กูสันพัสกรอุดรธานี